วันที่ Happy Birthday
เคยไปบ่อไร่ไหม
ก็คุยตอนแรกคุยหน้าห้องสักพักก็เดินเข้าไป
เออคนบ้านตราดคุยกัน
เออขอคุยบ้าง ผมเคยคบกับเด็กบ่อไร่คนนึง
คุย
แต่
เขาบอก
นานมันนานมัน
รอฟัง
คือมันไกลมากอะครูเพราะว่าผมอยู่เพชรบุรีใช่ไหม
หล่อไหมหล่อไหม
จะเจอกัน
ช่วงสัมภาษณ์
ตาเลย จะเจอกันทีนี่คือแบบ
ตัดเข้าโฆษณา
บ่อไร่แบบลึกมาก
นี่โฆษณาเลยเหรอ
ก็ไปเจอเอ้ยเขาเป็น เขามาทำงานที่หัวหิน ทำงานให้น้า
อยากไปหัวหินนะ
อยากไป
อุ้ย
ไม่เอาไม่ไปไม่ไป
บอกได้นะ
ไม่ไปไม่ไป
มีโรงแรม มีสปา
เคย ไปแต่ไม่ได้ไปครับ
ไม่ตังค์ไม่พอ
ไป
มีโรงแรมมีสปา
ผมไปกันรถคันหนึ่งอะ
จริงเหรอ
มีสปานวด
Thank you
ต้องไปกินเค้กอยู่ร้านหนึ่ง
เอาไปคนละพัน
รัก ถ้าพูดชื่อเป็นรู้เลยครับ มีอยู่สองร้านในหัวหินที่อร่อยมาก
คนละพัน
ที่อยู่ติด
แล้วมันเที่ยวไม่สุด
ๆทะเล
ทะเล
ไป8,000
ใช่
ถ้าไม่ใช่จะมีอีกร้านหนึ่งอยู่ตรงเขาตะเกียบ
บ้านอะไรอ่ะ
ทางไปเขาตะเกียบ
พอเราขับมาปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ที่หัวหินจังหวัด
อะไรนะ
จังหวัดประจวบ
เอาไอ้นี่
อร่อยมากเขาแบบ
บางทีกูไป
ไม่เข้าใจ
หัวหินไปเช้ากลับไปกินเค้กแล้วกลับบ้าน
เออพี่จิตรไม่พูด แต่พี่จิตรโลกอยู่อย่างเงี้ย
เครื่องบิน
ไม่รู้จักกันอื่น
กินข้าว
ใหม่
โอ้ยเค้กยังอยู่
ยังอยู่